ดีนะที่ฉันเลิกกับไอ้หมอนี่ไป ไม่อย่างนั้นฉันก็คงต้องมายืนเช็ดโต๊ะงกงกงก
นี่คุณ
ฉันขอเหมาร้านอาหารร้านนี้ ไปทำกับข้าวให้ฉันกินหน่อยสิ
อิงฟ้า นี่คุณมาทำอะไรของคุณเนี่ย คุณทำแบบนี้หมายความว่ายังไง นี่เราสองคนก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ
ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะ ฉันแค่มาดูว่าคนที่เคยเลิกกับฉันไปเนี่ย ชีวิตของเขาจะเป็นยังไง แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ชีวิตของคุณก็ไม่ดีอะไรขึ้นมาเลยนะ <laughs>
แต่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย ชีวิตของผมก็มีความสุขดีนะ
ฟีฟ่า นี่คุณอย่ามาปากแข็งหน่อยเลย ชีวิตของคุณเนี่ย ออกมาทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำแต่ละวันเนี่ย คุณจะหาเงินได้กี่บาทกันเชียว <laughs> แล้วดูสิ คุณหาแฟนยังไงของคุณเนี่ย ผู้หญิงแบบนี้เนี่ย เทียบอะไรกับฉันไม่ได้สักนิด
ฟีฟ่าคะ ผู้หญิงคนนี้เขาคือ
นั่น เขาก็คือคนที่ผมเคยบอกกับคุณไง ผู้หญิงคนนี้แหละ ที่เกือบทำชีวิตของผมพัง
โห ฟีฟ่าคะ คุณซื้อกระเป๋าให้ฉันจริงๆเหรอ กระเป๋าใบนี้มันแพงมากเลยนะ
คุณฟ้าครับของอะไรที่คุณอยากได้เนี่ยผมก็ต้องซื้อให้คุณอยู่แล้วสิ
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณเนี่ยทั้งน่ารักแล้วก็ดีกับฉันตลอดเลย
อิงฟ้าเธอยังมาไม่ถึงอีกเหรอ ถ้าเกิดว่าเธอมาช้าเนี่ย เธอต้องดื่มหมดแก้ว5 แก้วนะ
หมดแก้วก็หมดแก้วสิ กลัวที่ไหนกันล่ะ เพราะแกเนี่ยก็ดื่มกันไปก่อนเลยนะ คืนนี้ไม่เมาไม่เลิก
เอาอิงฟ้า นี่คุณเพิ่งมาเองนะครับคุณก็จะออกไปอีกแล้วเหรอ เราสองคนนัดกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าวันนี้เนี่ยเราจะรีบเก็บร้านแล้วเราก็จะกลับบ้านไปกินข้าวด้วยกันน่ะ
ฟีฟ่า ใครจะไปเหมือนกับคุณล่ะ เพื่อนก็ไม่มี ไม่รู้จักเข้าสังคมบ้างซะเลยนะ
อิงฟ้า คุณไม่ออกไปดื่มมันหนึ่งไม่ได้หรอครับ
ถ้าคุณไม่ให้ฉันออกไปดื่มเนี่ยจะให้ฉันมานั่งเฝ้าร้านกับคุณงั้นเหรอโอ้ยฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
อิงฟ้า ฮัลโหลครับอิงฟ้า
ฮัลโหลที่รัก เพื่อนฉันเนี่ยเขากลับบ้านกันไปหมดแล้ว ทิ้งฉันไว้ที่ร้านคนเดียว ตอนนี้ฉันเมามาก ฉันไม่มีเงินเช็คบิลน่ะ
อิงฟ้าถ้างั้นคุณส่งตำแหน่งให้ผมเลยสิ อิงฟ้าอิงฟ้าเดี๋ยวอิงฟ้าอิงฟ้า ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ นี่พวกคุณมากันกี่คนน่ะทำไมดื่มไปตั้ง30,000 กว่าบาท
ทำไม ให้คุณมาจ่ายเงินแค่นี้เนี่ย มันทำให้คุณปวดใจมากเลยเหรอ
ไม่ใช่ว่าผมรู้สึกปวดใจหรอกนะ ผมรู้สึกไม่พอใจต่างหากที่ผมต้องเป็นคนจ่ายเงินเนี้ย
ไม่พอใจงั้นเหรอ ทำไม ฉันเนี่ยไม่คู่ควรหรือไม่สมควรให้คุณมาจ่ายเงินใช่ไหม
ใช่ ไม่คู่ควร และไม่สมควรเลยสักนิด เนี่ยเหรอที่คุณบอกว่าเขาเป็นเพื่อนของคุณน่ะทุกครั้งที่พวกคุณออกมาดื่มด้วยกันเขาก็ทิ้งคุณไว้แบบนี้ แล้วสุดท้ายเป็นไงผมก็ต้องเป็นคนตามไปเช็คบิลให้คุณทุกครั้งอ่ะ
แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ให้ความสุขกับฉัน ไม่เหมือนกับคุณหรอกนะที่วันๆเนี่ยเอาแต่ทำงานงกงก
ถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งเนี่ย คุณก็ไม่ต้องมาใช้เงินของผมสิ คุณบอกว่าพวกเขาทำให้คุณมีความสุข แล้วความสุขที่คุณว่าเนี่ยมันคืออะไร คำโกหกคำหลอกลวงคำพูดที่ตอแหลพวกนั้นน่ะเหรอ
ฟีฟ่านี่คุณ
อิงฟ้า คุณจำไว้ให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าเขาทำให้คุณมีความสุขแล้วพวกเขาเนี่ยจะเป็นคนที่จริงใจเสมอไป ผมว่าเพื่อนของคุณเป็นยังไงเนี่ยเรื่องนี้คุณก็น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจ อิงฟ้า คุณอย่าไปเชื่อคำพูดโกหกหลอกลวงพวกนั้น เพราะคำพูดของคนพวกนั้น มันไม่มีค่าเลยสักนิด ไปเถอะ ยังเหลือระยะทางอีก200 เมตร
นี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ ถ้าเราสองคนก้าวขาออกจากร้านอาหารร้านนี้ไป ก็ต่างออกไปใช้ชีวิตในโลกของใคร โลกของมันก็แล้วกันนะ
ใส่หัวไปเลยนะออกไปอีกไกลเลยนะ ฟีฟ่า ฉันดูจากชีวิตของคุณตอนนี้แล้วเนี่ย ฉันคิดว่าฉันคิดถูกแล้ว
<laughs> ไหนคุณลองอธิบายให้ผมเข้าใจหน่อยสิ
ก็ตั้งแต่ที่ฉันเลิกกับคุณไปเนี่ย ชีวิตของคุณก็ไม่ได้ดีอะไรขึ้นมาเลยสักนิด
ที่รักครับ ตอนนี้ชีวิตของเราสองคนเนี่ย ลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมจะไม่ลำบากล่ะ คุณดูสิ ฉันต้องดูแลร้านอาหารตั้ง10 กว่าสาขา ฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย พนักงานสาขาที่ 19 ลำบากทุกคนแล้วนะ
ไม่ลำบากหรอกครับเท่าแก่เนี้ย
นี่มันเงินของฉัน
ดูสิหงายเงื่อมกลับไปเลยอ่ะ ผมว่านะ ต่อไปเราต้องเปิดสาขาที่ 21 แล้วล่ะ
เปิดหลายๆสาขาเลยค่ะ
ใช่ อนาคตเนี่ยเราจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวของเราทั่วประเทศไทยเลยนะคุณเชื่อไหม
ดีเลย